ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องอีสานบ้านข่อยเอง ทางไว้ที่แอปแดงอีสานบ้านข่อยเอง กดเข้าไปเบิ่งทาง FB บุญมีซิตี้ ตะลุยร้านลาบให้ทั่วยโสพี่น้อง EP 7 มาไวเกินคาด มื้อนั้นเฮาไปกินบ้านแคนแม่นบ่ น่าจะเกิดก่อนวิเชียรบุรีอยู่ บาดมีสมาชิกเฮาแนะนำมา เจ้าต้องไปลองไก่ย่างวิเชียรบุรีว่าซั่น เพิ่นพันต้องพ่วงลาบต้มก้อยอาหารอีสานแม่นบ่ล่ะ จริงๆ บ่าวมีมันสายลาบ แต่ว่าคันมาวิเชียรบุรี ซิกเนเจอร์ของเขาคือไก่ย่าง เดี๋ยวให้เบิ่งการเรียงตัว เพิ่นบอกว่าประมาณ 30 กว่าตัว เหลืออยู่สองตัวจ้ะพี่น้อง เกือบบ่ได้กิน เกือบบ่ได้กิน เอาตัวหนึ่ง เอาตัวทางนี้ เอาตัวหนึ่งพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ ฟังทางนี้ เหยียบบ่ได้กินพี่น้องผม คันบ่ได้กินก็จักสิไปกินหม่องใดเนาะพี่น้องนะครับ เดี๋ยว ฮะ สั่งหยังสั่งเลย กับต้องสายบ่าวมีต้องซกเล็ก ซกเล็กหนึ่ง ก้อยบักนาวหนึ่ง ต้มหนึ่ง แม่ค้าก้อยบักนาวนี่ใส่เลือดอยู่บ่
บ่จ้ะ
อ๋อ เอาคือกันคู่ร้านพี่น้องกันว่าซั่น ถามซื่อนี่ล่ะ บ่เทียมเพิ่นว่าใส่ <laughs> อ่ะ เบิ่งเพิ่นฟัก ก้อยบักนาวเนาะครับนี่เนาะ ขออนุญาตถึงครัว ครัวสะอาดสะอ้านดีพี่น้องผม ใส่ได้ บีใส่ของอีหยังน้องพรบ่
จ้า
ป๊าด ตั้งแต่ไปกินมานี่ 90 เปอร์เซ็นต์เป็นบีของน้องพรเด้ ก้อยบักนาว ปริมาณเบิ่งแล้ว จุกๆ คือกัน กินบ่เบิดก็ห่อพี่น้อง แต่ว่าคิดว่าปอบปอยน่าสิกินเบิดเนาะพี่น้องเนาะ น้องปอยเฮาสายดิบอยู่แล้ว เอาไก่ตัวหนึ่งเด้อครับเด้อ ขอบีได้เลยบ่พี่น้อง ขาไก่ นี่ๆ หม่องนี้มันแซ่บ ก็ต้องเบิ่งหม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ เหลือสองตัวสุดท้ายเหยียบบ่ได้กินพี่น้อง ฟังทางนี้เฮาสิไปโลตัสบายพาส แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าในเมืองยโสพี่น้องผม ฟังทางนี้ เดี๋ยวบอกเส้น ทางนี้สิไปโรงพยาบาลยโสธร แล้วก็สิไปอุบลพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่ทางบ้านบ่าวมีฝนตก ถือโอกาสมารีวิวร้านลาบเนาะพี่น้องเนาะ นมคุณแม่มะลิเบิด อันนั้นอีหยังนั่น แม่หอมข้าวเตี๋ยว ข้าวเตี๋ยวแม่หอม โอ้ย หลายพี่น้อง ในคำว่าในเมี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ในเมี่ยง มาเด้อ ได้อันเด้อ อันนี้ก็จวดจ้าด ฮึกโอ คุณมีเนื้อย่างว่ามันจวดจ้าด อ่ะ ไปเฮา เดี๋ยวให้เพิ่นสับไก่ เดี๋ยวมาเอาไก่พี่น้อง ต้ม สไตล์ช่องอีสานบ้านข่อยเอง หรือว่าบุญมีซิตี้นี่ต้องถึงครัวพี่น้อง ก็ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนละ ช่องบางร้านเพิ่นก็บ่ให้ถ่าย บางร้านก็ได้ คือยังไปเอามีไปมันแค้นนี่ เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ทางใน เฮาก็บ่สามารถไปละลาบละล้วงเพิ่นได้ดอกพี่น้อง แต่ว่าคันเป็นแถวในเมืองยโสบ่าวมีก็พอพูดพอคุยกันได้ก็ไปพี่น้องผม แจ่วบองคือน้ำจิ้มไก่ล่ะนี่
แจ่วบอง
โอ้ แจ่วบองพี่น้อง ซบเท่าใดล่ะครับ ซบละ 10 บาทได้บักหลายน่ะ ป้าดติโธ่ เจ้าลองใส่ถ้วยให้ข่อยแหน่เด้อ ข่อยเอานำอยู่นี่ ต้องซิมแจ่วบองลาว ชื่อร้านลาบกับวิเชียรบุรีนี่เลยบ่ อ๋อ ครับ ครับ สิอุ่นก่อนบ่ครับผมพ่อค้า
ครับ
อ๋อ แล้วสิอุ่นให้ก่อน คันเป็นบ้านแคนนี่ มันก็คนละสไตล์เนาะ แต่ว่าบ้านแคนน่าจะเกิดก่อนวิเชียรบุรีอยู่เด้ คิดว่า เพราะว่าแต่ประมาณ 30 กว่าปีที่แล้ว บ่าวมีเคยไปกินบ้านแคนกะวิเชียรบุรี บ่ฮู้ว่าเกิดจักปีแล้ว นี่แหละครับ ผู้มากินนำเฮา อีสานบ้านไข่ปอย น้องปอยดากแหล่
ดากใหญ่
อยากกินก้อยบักนาว อยากกินลาบยามมื้อเช้า บ่าวมีเลยว่าคันกินลาบ มันก็ต้องมากินยามมื้อเช้า เนื้อก็สด คันอยากกินไก่ย่างต้องมากินยามมื้อเช้า ไก่มันก็จะบ่แห้ง มันจะคงความจุยซี่ หรือว่ามันไหม้นะพี่น้อง มันบอกบ่ถืก เดี๋ยวเฮาไป มีไข่ มีข้าวปุ้น โอ้ย ข้าวหนมก็มีขายบ่เดี๋ยวนี้ อันนี้เพิ่นส่งบ่ หรือเฮาเฮ็ดเอง อ๋อ มีมาส่ง แจ๋วพี่น้องผม เดี๋ยวจัดกันไปพี่น้อง ถ่ายเพิ่นปิ้งก่อน แจ่วบองเพิ่นมาแล้ว เดี๋ยวขอเลยจักคำ สิบ่เบิดเป็น 10 กล่องพุ้นบ่ข่อย
เออ ปล่อยๆ
ข้าวฮ้อน
ใจ
จ้ำลงไป จ้ำลงไป เดี๋ยวขอจักคำก่อน หอม หอมหัวสิงไค หอมข่า
ไปบ้าน เราสิสับไก่
เอา ครับ ไก่ตัวหนึ่ง หอม เอาไปชิมรสชาตินำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบให้ฟังระหว่างบ้านแคน สมัย 30 กว่าปีแต่กี้บ้านแคนเพิ่นใช้ไก่ซี้พี่น้อง ฮู้จักไก่สามสายบ่ครับ มันสิมีเวียดนาม มีไทย แล้วก็บ่แน่ใจว่าอีกสายหนึ่งคืออิหยัง เขาเอิ้นไก่ซี้
เอาถ้วยหน่อยใส่น้ำจิ้ม
ไข่อันนี้เขาเอิ้นไข่ห่างๆ บ่คุณพ่อ
ไข่เข้าครับ
ไข่เข้า
ไข่ข้าว
ไข่เข้า โอ้ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเฮ็ดเองครับ
น้ำจิ้มเฮ็ดเอง ครับ เป็นสูตรเดียวกันทั่วประเทศบ่ วิเชียรบุรีนี่ คือสูตรไผสูตรมันน้ำจิ้มนี่
ก็ใกล้เคียงกันแหละครับ
ใกล้เคียงกันแม่นบ่ครับ
ดัดแปลงไปตาม
เอามาผมถือก็ได้บ่เนี่ย
<laughs> ถือไทยไปเลย
ครับผม อ่ะ มาแล้ว น้องปอยดากแหล่
ไง
ว้าว
น้องปอยดากแหล่ดากใหญ่ ส่วนน้องปายไอ้ตอนบักฮุงใหญ่จีมีใหญ่บ่มา
เอาค่ะแม่
เจียมๆเลยเดี๋ยวซีมให้เบิ่งจังซีม หอมบ่ ไปกินวิเชียรบุรีมาแล้วบ้ามีสิเปรียบเทียบให้ฟังตามตรงแล้วครับเพราะว่าเฮารีวิว ตามตรงแล้วก็ บอกไอ้นี่เนาะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าลาบบ้ามีค่อนข้างมั่นใจร้านเพิ่นสะอาดสะอ้านเนี่ย เบิ่งโต๊ะเบิ่งใดเนี่ยพี่น้อง มีการเซ็ตพื้นเพิ่นบ้ามีบอกเลยว่าสภาพแวดล้อมดีมากๆ
อุ้ยยังไง
เอากัดเบิ่ง จัดไป
คือ
เฮียกระเซ็ต มีความรู้สึกยังไง
จะคำกัน
อีกจะข้ามกัน
ทำ
โอเคป่ะ เอาขานี่ห้ามแท้ๆกันเอาปีกเอาไป ขานี่ต้องไปกิน
ใช่ว่า
ซกเล็กสันตัวพี่น้องต้องซกเล็กน้ำ ว่าได้กินลาบเลียดบ่ไหวพี่น้องผม เดี๋ยวร้านซี่แยกเขายังไปเป็นร้านที่บ้ามีมากินโอ้โหแบบโดนมากๆร้านนี้ยังโบราณนะ
ก้อยกับเงา
อันนี้ก้อยบางหน้าแม่นบ่ครับนี่เห็นว่าพี่น้อง ฟิลมันสีคือกันไป น่าจะคือกันไปทั่ว ประเทศละว่ามีว่าแต่ว่า ทักษะการเฮ็ดแต่ละคนบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ละร้านเพิ่นสิมีสูตรมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ อ่ะเอาไปเบิ่งเดี๋ยวถ่าสุกเล็กก่อนถ่าต้มก่อน หกใหญ่ๆพี่น้องผมเขาสั่งตำบักหุ่งบ่แม่ค่ะบักกอกสุกยามนี้บักกอกกำลังสุกพอดี ต้มโอ้ยเหลียวเบิ่งไกลๆสิหูเลย ตอนใหญ่ๆ สะใจสะใจ พูดนะ ปรุงให้พร้อมยื่นบ่ครับ เอาขม แล้วก็ มีความเผ็ดจังน้อยอยู่ดอกครับ สดชื่นใจชื่นใจ มาก คันเทน่าดอกจอก คู่มือร้านลาบยโสนี่แบบเขาพัฒนาขึ้นหลายเนาะแม่ค่ะเนาะ รู้สึกได้เลย อันนี้เป็นสาขาสองบ่สาขาแรกเขาวิเชียรบุรีสีอยู่ตรงข้ามกินปากเนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวจะเข้าไปเดี๋ยวจะเข้าไปลอง
เยื่องกินปลา
เดี๋ยวจะเข้าไปลองเดี๋ยวจะเข้าไปลองพี่น้อง ต้องลอง EP 8บ่แน่ใจเดี๋ยวเขาไปร้านใดเขาบอก ต้มมาแล้วก้อยบักหน้ามาแล้ว ใส่เบิง ต้มแซ่บ งัวเบิง feel มันก็แตกต่างจากบันแค้นแล้วเด้พี่น้อง คนละ feel บันแค้นนี่เพิ่นจะออกลูก น้ำมันสิอยากข้นกว่านี้เป็นสีเข้มข้นกว่านี้อันนี้เป็นต้มแซ่บแบบเป็นเชิงน้ำใสน้ำใสเนาะ
ต้มคุ้มได้เนี่ย
ขมแม่นบ่
จ้ะ
โอเคขม มันบ่ค่อยสมดอกต้มบ่มีหม่องใดสมดอกมีแต่ธรรมดาล่ะก็ขม พี่น้องขออนุญาต เจ้าของร้านหลายๆเนาะแม่ค้า ซกเล็กนี่คันเบื้องตอนบ่ได้เบื้องตอนปรุงนี่ ฟิวมันบ่ได้เด้พี่น้องว่า
ผมกันบ่จ้ะนี่
แม่นสมาชิกเพิ่นอยากเห็นตอน น้องพรลงไป เพิ่นอยากเห็นตอนแดงๆน่ะนะ ไปตำบักหุ่งแล้วมาแม่ค้าผมถือเองเสิร์ฟเองก็ได้ไม่มีปัญหา
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผม ตำบักหุ่งมาแล้ว นะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บอันนี้การันตีคันบ่แซ่บนี่ไปหาหมอเลยนี่นี่บ้ามีบอกเลยสีสันแบบนี้ใส่ได้แน่นอนพริกสดพี่น้อง
นะฮะ
พี่น้อง
กินบ่จ้ะ
ลาบวิเชียรบุรีผมว่าแซ่บเอาเลยว่าแตะขม อันนี้เขาเอิ้นซกเล็กเนาะครับเนาะก็แปลกใจลาบยโสทั้งหลายเขตในเมืองทางคำเขียวเอิ้นซกเล็กเลยพี่น้องแต่ว่ามันก็คือลาบยโสนั่นแหละ โอเคครับเอาเลยครับผมมั่นใจว่าแซ่บคันบ่แซ่บก็สิขอบีไปใส่เอาดอก
จ้ะ ไอ้มาขมแห้งบ่ จะมาขมหลาย
มักผมอยู่เลย คันมักผมใส่อีกกันวางซั่น โอเคครับ ครับ อันนี้ซกเล็กหรือว่าลาบเลียดเท่าละพี่น้อง ทางพี่เขาเอิ้น ซกเล็ก แดงดีบ่พี่น้องว่านี่แหละ
เนื้อใหม่ๆจ้ะ
ซีนสดๆมันแมนครับต้องกินยามมื้อเช้า
เดี๋ยวจะเอาพริกใส่กัน
เหลือบักพริกบ่เหลือบักพริกกระเทียมอีก
บ่พริกกับกระเทียม บ่
แน่นอนแต่หมู่เจ้านี่ ไปพี่น้องผม กินไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านฝนตกเปิดร้านบ่ได้ก็ถือโอกาสมาหากินลาบ น้องปอยดากแลว่าอยากกินลาบว่าซั่น เอา มาขอบคุณครับเต็มโต๊ะพี่น้องบาทนี่
ยับก็หอ
ยับแน่ลูก ฟังทางนั่นดิยับผัก
เอาไว้ตรงโน้นล่ะเออ
บ่ฟังทางพี่บ่อ๋อเนาะจังรีวิวง่าย เอาจวดพี่น้องผมบาทนี่เดี๋ยว มารีวิวอาหารร้านลาบ ร้านลาบไก่ย่างวิเชียรบุรีมื้อนั้นไปจัดบันแค้นมาแล้ว EP นี่จัดต่อเนื่องเลยเป็นวิเชียรบุรีพี่น้องผม ก้อยบักนาวครับ จัดก่อนเลยก้อยบักนาว เปิดกล้องเขาดีกว่า นี่โอ้ยกล้องแต่หักแห้งพี่น้อง กล้องเขาน่ารักน่าชัง ก้อยบักนาวพี่น้องผมเป็นสูตรของลาบยโสอีกแขนงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มา
โอ้ยทอด
เจ็บโจโลเนี่ยเจ็บ
อืม
นี่แหละแม่บ้าน
มาตรฐานทุกที่เอาเว้าตรงๆนะ ไปถามบ่าวมีบอกไปกินร้านไหนก็แซ่บคันมันแซ่บสิบอกบ่าวมีว่ามันบ่แซ่บมันเป็นไปบ่ได้หรอกครับนะ
ก็มากินหลายนะ ได้เปิดไฟนี่การก็ไม่กินหลายๆให้
นี่มาละ
เดี๋ยวมาลองลาบเลียด
อ่า
แล้วเราได้ที่ของมากินกัน
กินลาบกินซีนมันต้องกินยามมื้อเช้า เลียดย่อยสดๆแซ่บบ่น้องปอย
เออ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 
ผมแปะตาย
นั่นนั่น
ผมครับผมเนี่ย ผมแบบสะใจ กระเทียมอีก เรื่องไหนลาบผม ดีป่ะ ลองเบิ่งแต้งหนามากินลาบอ่ะพี่น้องปานแต้งไปเดินแบบอ่ะ ต้มร่องหรือเปล่า ก้อยบางง่าว เดี๋ยวต้มพี่น้อง ตอนไงสะใจดี
อืม
เครื่องใน
แบบ
ตับไตใส่โพนมาเบิดพี่น้องผม เอาตอนนี้ เอา มันจะไง
หวานบ่
พอดี
พอดีบ่หอน
จัดไปกับน้องปอยคนสวย ลีเดียหรือเดาก็ได้ตัวกันมันหอน เป็นยังไงครับเพิ่มเติมยังบ่บอกแม่ค้าได้เด้ว่าแต่บ่บีบบังนาว
นุ่ม
นุ่ม
มันละลายในปาก
พอยบ่
ละลายในปากว่าซั่น ใส่ขนพี่น้องผม จัดจวด สดชื่นใจดี รวมแล้วสามอย่างมีสมก้อยแห้งๆฟัก สดน้ำปึ๊บ ต่อด้วยลาบ
เจ๊ว่าแห้งน้ำแบบ
อืม
อะไรนะ เราฟิลแห้งเลย
สีสดก็เว้ยลาบบ้ามีมาคุย ขมดี
จิ้มจะปะ น้ำจิ้มก็จับ สดน้ำตรงนี้
โอ้ตาบานเนี่ยอีสานบ้านไข่หนุ่ยเจ้ากระท้ายให้ข่อยเนี่ย นี่แหละในรอบประมาณ100กว่าคลิปเขาก็ได้พนมมือไหว้พี่น้องสองมือนี่ล่ะ เอา นะ ก้อยบักนาวเยอะคำ พูดเผ็ดดีเนี่ย บักพริกเผ็ดบ่ครับแม่ค่ะ บ่น้องเจ้าเพิ่นบอกว่าหวานนี่กินรวดว่าซั่น ที่เด็ดพี่น้อง เดือดก็ดี แต่หักดีของเขาว่ามีมาของเขา เดี๋ยวลาบจังวัน ลาบแดงๆจุ่มลงไปที่ร้านมาแค่เลย เบื้องบาท นี่ มาวิเชียรบุรีต้องมีไก่ย่างต้องมีส้มตำนะครับเนาะส้มตำมันกับคู่กับไก่ย่าง หอมปลาแดก เส้นบางหุ่งกรอบดีอันนี้ผ่านพี่น้องส่วนตัวบ้ามีมัก กรอบ กระเทียมบางหุ่งกรอบ ปรุงดีแต่จังเล่มก็แซ่บ เดี๋ยวใกล้บ่บานนี่ เอา นี่ ตัวเดืออีสานบ้านไข่ปล่อย น้ำจิ้มสูตรของทางร้านเนาะครับเนาะได้ยินว่าเฮ็ดเอง โอ้ น้ำจิ้มบักขาม น้ำซอสบักขาม โอ้ว้าว คอนเฟิร์มร้านนี้ตำบักหุ่งโคตรแซ่บอะบ้ามีบ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่สูตรจังไดแต่ว่าแซ่บพี่น้อง เส้นบักหุ่งกรอบน้ำนัวนัวแบบนัวแบบเด็ดๆ กินกับปิ้งไก่แม่งโคตรแซ่บอะ
อืมขอบคุณค่ะ
กล้าเว้าเลย ขนาดสายลาบแบบบ้ามียังบอกว่าแซ่บอะ ลูกค้าของเขา
ฮะ
เดี๋ยวจังบอกพิกัดกันอีกทีหนึ่งพี่น้อง กินแล้วสักวัน
พัดลมมันติดเชื้อ อุ้ยปูกับซุปด้วยค่ะ
ปูก็มี
โ
น้องปลากินปูเป็นตัวเลยป่ะ
อืม
แกะก่อน
ยำเบิดรสไปสิได้
นะ เห็นไหม อืม
น้องยายปู
ค่ะ
ปูหัวดองเนี่ย
นัว
ชิมดู
ฆ่าเชื้อ กรอบ กรุบกรอบ
ทอดเราดอง คิดว่า คือทอดซื่อๆครับ
คั่ว
คั่วบ่
คั่ว
อันนี้คือใส่สูตรงัวพี่น้องที่บ้ามีเอาไปรอบปอบรอบพี่เป่าน่ะมันบ่ทันเข้าอยู่เดี๋ยวมื้อแลงเจอกัน จัดไป น้องปล่อย แลตะดากบ่
อย่างอื่นบ่แหละเลย
อย่างอื่นบ่แหละอย่างอื่นอมชมพู่แม่นบ่ อย่างอื่นอมชมพู่
ขาวบุ๊ก
ขาวโบอีกต่างหาก เสียอยู่ อันนี้แหละบ่ครับ <laughs> แม่ยิ่งเนาะนี่เนาะ เพิ่นบ่ยอมรับว่าเพิ่นแหล่บ่แหล่คือว่าเพิ่นขาวโบขาวอมชมพู แค่บองแซ่บแซ่บพี่น้อง10 บาทบ่น่าเชื่อว่าในเมืองเพิ่นกล้าขาย10 บาทอะมองนี่ละมองที่ตกใจอยู่บ้านบ้ามีนะ10 บาทมันมีแม่นบ่อีสานบ่ขายหน่วย แต่ว่านั้นเป็นชาติเมืองหรือว่าเป็นนอกเมืองนะตั้งอำเภออันนี้เป็นอำเภอเมืองแต่ว่าเพิ่นขาย เนี่ย เพิ่นขายได้10 บาทนี่ต้องยอมพี่น้อง ลาบกับบักพริกของน้องปอยพี่น้อง ยัดเข้าไป กินเผ็ดเขาจังว่าเก่งตัว
ผักยังกรอบ
ผักพายยังกรอบ สิเรียกว่าสิบ่เบิดคือบ่สิเบิดอยู่ดอกเดี๋ยวน้องปอยก็จัดให้พี่น้อง
เห็นหลานมันเป็นฮอนด้าอัน
น้องปอยขึ้นฮอดในอันเด้อครับเด้อในอันเบิ่งอยู่ต้องดีใจเด้อเจ้าน้องปอยเป็น FC เจ้าเด้อ ผู้ใดไปว่าในอันเสียกจังซั่นจังซี่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ หาว่าให้นายอันของข่อย มาในอัน ลาบเนี่ย ต้มเนี่ย ก้อยเนี่ย
ตายว่า
แต่
แซ่บจ้า
แซ่บจ้า
แม่ค้าถามว่าแซ่บบ่ว่าซั่น
ขายดีแล้วค่ะ
เอาน้องปอยจัดให้มองดากไก่พี่น้องเป็นส่วนที่แซ่บที่สุดของไก่แล้วเขาว่า
ตูดด้วย เอาไหม
ไก่ย่างวิเชียรบุรี FC ที่ขวามาจัดให้เลยครับเด้อพาผู้สาวมากินพร้อมพี่น้อง อยากกินไก่ย่างวิเชียรบุรีก็บ่ได้บอกว่าสาขาใดบ่ามีกับพามาหมองที่มันโอโถงกว้างขวางดีที่สุดแล้วพี่น้อง
ดากมัน
หนังหมังมันแซ่บบ่เอาจัดไป
ดากหน่อยก็ดากน้องปอยอีก
กับน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านเพิ่น เป็นจั่งใด
หอม น้ำจิ้มหอมมะขามแบบ
น้ำจิ้มหอมบักขาม อันนี้แซ่บ แต่เห็นกินแต่ผักพี่น้อง แซ่บผักมั้ง <laughs>